สวัสดีค่ะ SIXTER ค่ะ พี่อิง
สวัสดีค่ะ อิง SIXTER ค่ะ
สวัสดีค่ะ เบล SIXTER ค่ะ
สวัสดีค่ะ มา SIXTER นะคะ
สวัสดีค่ะมาปาง SIXTER ค่ะ
สวัสดีค่ะ แก้ว SIXTER ค่ะ
สวัสดีค่ะเฟิร์น SIXTER ค่ะ
เสน่ห์
เสน่ห์ของวงเรานะคะ ก็คือพวกเราค่อนข้างมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก แบบว่าเราพยายามที่จะแสดงแบบว่าตัวตนที่แท้จริงของพวกเราอะไรอย่างเงี้ยมาให้แฟนคลับทุกๆคนได้รู้จัก แล้วก็ได้ชอบอย่างที่เราเป็นเราจริง ๆ ค่ะ แล้วก็เสน่ห์อย่างหนึ่งก็คือ performance ที่แข็งแรงค่ะ ขายไปเยอะเลยตรงนู้นอะจะไหวไหมเนี่ย ใช่ค่ะ คลายร้อนยังไงพี่ปางพี่ปางคลายร้อนยังไง
ตักแอร์เอ้ยดื่มน้ำเย็นแล้วกันค่ะ
อ๋อ ดื่มน้ำเย็น
น้ำแข็งอ่ะ
ดื่มน้ำแข็ง
กินน้ำแข็ง
กินน้ำแข็งค่ะทำให้ข้างในร่างกายเย็น
ของอิงนะคะ นั่งสมาธิค่ะ
เย็นจากจิตใจ
ทำให้จิตใจเย็นค่ะ
ได้นะ
เออส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นแบบยังไง ตากแอร์ไหมพี่เฟิร์นตากแอร์ไหม
พี่ว่ายน้
พี่ว่ายน้ำวิธีก็แตกต่างกันไปค่ะ หาอะไรเย็นๆทำ
แล้วก็พูดถึงงานเพลงล่าสุดนะคะว่าเรามีส่วนร่วมในการทำเพลงยังไงกันบ้างคะ
ไปพี่เฟิร์น
ค่ะพี่เฟิร์นก็จะเป็นส่วนของ
ก็อย่างเพลงล่าสุดของเรานะคะ ก็จะเป็น Special Single เนาะพวกเราก็มีส่วนในการช่วยทำเพลงอย่างแบบบางท่าเต้น ก็มีเราช่วยกันแบบ adapt กันบ้างอะไรอย่างนี้ซะส่วนใหญ่อะไรอย่างนี้
แล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ เพิ่มเติมตรงที่ว่าก็ในเรื่องการในเรื่องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเพิ่ม element เล็ก ๆ มีส่วนช่วยในการที่แบบว่าใส่แบบOh boy do you อะไรเงี้ยให้เพลงมันดูมีอะไรมากขึ้นค่ะ มีอะไร
มีอะไร
ไม่รู้
อะไร
ต้องไปดูค่ะ
ใช่
มีอะไรขนาดนี้เนี่ยของท่อนฮุก
ได้ค่ะ
เอามา
ลองเหรออ่ะ
จะเข้ามา5 6 7 8จะเข้ามา touch คอฉันหรือยัง ไม่อยากให้รักเธอต้องระวังจะไม่ได้คิดจริงจังก็พักไว้ก่อน Baby stop ฉันดูออก ไม่ใช่ของเล่นขอบอก จะเข้ามา touch คอฉันหรือยัง มีอะไรไหมคะ
ผลงานให้แฟนๆติดตามด้วยค่ะ
ฝากผลงาน
ระวังไมค์
อ๋อ ก็ Special Single ของเรานะคะ ชื่อว่าเพลง Touch นะคะ สามารถรับชมได้ใน YouTube แล้วก็มี Streaming ทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วก็สามารถติดตาม Instagram ของสาวๆ ได้นะคะ ก็คือชื่อแล้วก็ dot แล้วก็ SIXTER ค่ะ หรือว่าจะเป็น SIXTER_official นั่นเองนะคะ ก็มี Facebook นะคะ SIXTER ค่ะ พิมพ์ SIXTER ในไหนก็จะเจอพวกเราหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปติดตามกันนะคะ แล้วมีอะไร <laughs> ค่ะ